มัน zipline ใช่ไหมที่หนูบอกอ่ะไอ้ที่อันนู้นตึกอันนู้นมันไม่ใช่เจ้าแม่กวนอิมไม่ใช่ตึกแปดชั้น
ใช่ อ่า
อะไรอ่ะป้ายอะไรอะ ลานจอดรถ โอ้ยนี่ไม่กล้าลงไปด้วยนะกูหัวแดง พร้อมครับพร้อมครับตะลุย zipline อยู่กับพ่อ อ๋อเตรียมยศ เตรียมยศเด็กพร้อมไหม
ครับ
ห้ามคิดกัด <laughs> ไม่รอด โทรศัพท์หนูเอามาแล้ว
ไม่ได้มา
ไม่เป็นไร เครื่องพี่เอามาแล้ว โอ้ยทำไมหน้าซีดอ่ะ ไม่ <laughs> ต้องกลัวขึ้นทางไหนไป โอเคไป เดินหนีพ่อดิหันกันมาให้แม่มันนำหน้าดิ ไม่กลัวอีก
ไปเลย
เอาไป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  เนี่ยเราพวกเรา ตะลุย zipline กันทั้งครอบครัวครับคือแม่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 
ขึ้นกี่ชั้นอ่ะ
ยังไงก็ถึงข้างบนแหละ พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
เขาไม่ให้ปีน
ลิฟต์เสีย เขาก็แปะป้ายอยู่ตัวเบลอ <laughs> ไปที่ไหนลิฟต์เสียทุกที่เลยไง ลุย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 เอทีวีเสียงโหดว่ะ ไม่ต้อง slow ดิ
มันโลอะไรล่ะ
<laughs> กล้องจับนี้แน่นเลย กล้องลงหาย เนี่ย
เหนื่อยแล้วอ่ะ
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าทางจมูกลึกๆนับ แล้วหายใจออกทางปากยาวๆไง จะเป็นลม <laughs> โอ้
อีกกี่ชั้นเนี่ย
อย่างนี้ต้องลดราคานะ ราคาเท่าเดิมจะเหนื่อยกว่าเดิมเนี่ย โอ้ยมีนางมองข้างดิ
ไม่มอง
ไม่มองด้วย ถึงแล้ว
ในใจ
ถึงแล้วนี่ มีประตูแล้ว ไหนรับแล้ว อย่าเบรกดิ <laughs> อุ้ย อย่างสูง
เหลืออีกกี่ชั้น
ถึงแล้วลูก จะกล้าไปหรือเนี่ย ท้าหน่อยวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้ำหนักเท่าไหร่กันบ้างเอ่ย
ผมหกสิบสาม หนูเท่าไหร่ยี่สิบห้าเนาะ
หกสามยี่ห้าแปดสิบห้าเออแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปด
ขึ้นมาเลยขึ้นมาบน ครับ แปดสิบแปด
ไม่เท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้า
อ่าเดี๋ยวนั่งพักหายใจกันแป๊บนึงนะ
ไหนดูวิวหน่อย
ไม่ดู
ไม่ดู
เฮ้ยไม่ไป
เดี๋ยวเอาไปไปแล้วจะเล่นได้ไงลูก
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ไปดูถ้าไปดูเดี๋ยวมันกลัว
ใช่เลย
ใช่
ไม่ใจเลย
แม่จ๋า
แล้วเมื่อไหร่พร้อม เราไปพร้อมกันเลยนะ เอา <laughs> เนี่ยเขาบอกว่าห้ามเข้าเห็นไหม
หนึ่ง เต้นเร็วอยู่เหนื่อย
อันนี้จะไปก่อนไหมเขาไปก่อน
เต้นเต้นเร็วเพราะเหนื่อยหรือว่าแล้วกลัว
ทำเยอะแต่คนนี้ค่ะ ให้กันเลยค่ะ
ขึ้นมานานยังครับ
สักพัก
พร้อมไหม
พร้อมป่ะ <laughs> มีคนนิ่ง จ่ายตังค์แล้วนะต้องเล่นเลย รูดซิปเสื้อดี มันเดี๋ยวมันสะบัด
เอาอย่าง
ไป
ไปไปไปเลยเลยเลย ขึ้นฝั่งนี้ ไป
พี่น้ำหนักเท่าไหร่นะครับห้าห้าสิบกว่า สี่สิบห้าโอเค
ลงไปถึงไหนอะ
เนี่ยขึ้นมาลูก
ขึ้นมาเลยครับ ระวังหัวนะครับ
ปล่อยรถตามรั้วผ่านก่อนนะครับ
สองแปดครับ เดี๋ยวกอดน้องไปข้างๆกอดพ่อไปข้างๆว่าจะกอดไปเลยก็ได้เดี๋ยวยืนรอแป๊บนึงนะครับ
ครับผม
ทางลงเคลียร์
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่มีอะไรล็อกตัวเรา มันรู้สึกวิววิวไงไม่รู้นะ
เออ ใจสั่น
<laughs> เด็กใจเต้นตุ๊บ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 เลย
ว่า
รถห้ามจับครับอันตราย
ว่าว่าหลังไม่เล่นแล้วนะ
นั่งลงเลยครับ
มาหลังมาเล่นแล้วอะไรวะ
ไม่เอาเอา
นั่งลงเลยครับ นั่งลงไปเลย
อุ้ย
โอเค
พร้อมนะครับ สามสองหนึ่งดีตัวไปเลยครับดีตัวเลย
ไป ไงลูก แม่ไอ้ดำ บอกกล้องบอกกล้อง เดี๋ยวเราต้องยกขาไหมเนี่ย ยกขาหน่อย พอแล้ว โอ้เบรกเบรกเบรกมันคือเบรกมันคือเบรกไม่ต้องกลัวมันคือเบรก สุดยอดไหมสุดยอดไหม ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเป็นไงล่ะ เป็นไงเป็นไง
ขยับตัวขึ้นนิดนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาของน้องออกก่อนนะ
แป๊บนึง เอาใหม่
มันมีแค่จุดเดียวใช่ไหมพี่
หมายถึงอะไรฮะ
ไอจุดเนี้ยเรื่อง zipline อะลงแค่นี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับผม อันนี้คือเจ็ดละ
อ๋อโอเคครับผม
เดี๋ยวปล่อยมือเลยนะครับ
ครับผม
มาเดี๋ยวไปรอด้านข้างเลยครับเดี๋ยวจะมีคนลงก่อน
ไป ตามมา ไปรอตรงนู้นก็ได้ไป
เคลียร์
ข้างบนนู้นก็ได้ไป
ทางลงเคลียร์
<laughs> แต่ก็คาน ไม้ขาอ่อน
ตอนแรก
ขามันใหญ่ เมื่อกี้พี่เขาเอาลงยืนไม่ได้
<laughs> ขาอ่อนเลย
มันมันวิวตอนลงถึงประมาณ
แค่นิดเดียว
เออตรงนั้นอะ
ช่วงไหลมาไม่ลงมันตรงถนนอ่ะมันจะรู้สึกวิวแค่นั้นแหละหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแหละ
ถ้าเลยมาแล้วต่ำๆแล้วไม่เท่าไหร่
มันนะ หนูมัวแต่หลับตาเรียกให้หันหันมองกล้องมาเห็นเห็นกล้องไหม
มือหนูสั่น
วีนาบอกไม่กลัวสักพักสนุกเลยนะ
โอ้ยจ้ะ
ก็ตอนแรกๆมันดูเหมือนน่ากลัว แต่พอไปไปมาๆมันก็ดูสนุกอ่ะอุ้ยมีคนลงมาอีกแล้ว
ไงเป็นไงเป็นไง อ๋อสองคนนั้นนะ
สองคนนั้นไง
กล้าแล้วเหรอ <laughs> มีคนนำมีเด็กเด็กน้อยยังมาเลยนะ ไอ้ที่แรกอ่ะพี่คิดว่าถ้าเผื่อเราต้องเดินออกมาเพื่อโดดด้วยตัวเองอ่ะมันจะรู้สึกน่ากลัวนะแต่พอที่เรานั่งลอยปั๊บแล้วเขาดันออกมา
อันนี้หนูเดินเองเขาให้หนูเดินเอง
เขาดัน อ๋อใช่เลย
เขาผลักพี่แล้วหนูเดินเองนะ
อ๋อก็หนูอยู่คนละจุดไง มีคนลงตามมาแล้ว
อันนี้น้ำหนักน้อยมาไม่ถึง
<laughs> อ๋อเขาถึงแบบต้องไอ้นี่เนาะเช็คน้ำหนักอ่ะเพราะถ้าเผื่อน้ำหนักน้อยเกินไปแบบ มันเลื่อนไม่ถึงมันจะเบรกแค่กลางๆอะเนาะ
ใช่
มีปัญหาอีก เขาต้องเขาต้องมีคนปีนไปช่วยถ้าเผื่อถึงเวลานั้นจริงอะ
ได้
เป็นไงสนุกไหม
สนุก สนุกอะเธอ
ไหลว่าเมื่อกี้ยังดีกว่าขึ้นบันไดแปดสั้น
แต่ฉันว่ามันอันนี้ได้ ฉันได้เร็ว
หายยังหายหายขาอ่อนยัง <laughs> ดูเด็กยังปากสั่นไม่หยุดเลยนะ
ขึ้นบันได
เรื่องหลังรถได้เลย
ไป
ไปขึ้นรถ ไป เป็น zipline เสร็จเขาก็มีรถรับส่งนะครับ
ตาไหล
โอ้ ชนตะข่ายเอาขาดอีก
อ๋อเดี๋ยวจะเดินขึ้น
โอเค ถึงไหม
ขึ้นแฟชั่นมันน่ากลัวจริง
พอแล้วนะก็เดี๋ยวที่ตรงเลย
เสียเวลา